ขอลายเซ็นนะฮะโอ้โหสักนั้นเลยทีเดียวถือไว้ก่อนครับถือไว้ก่อนครับอ่ะแล้วตอนนี้ดีเจ รีบส่งครับ รีบส่ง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 ตกรอบเชียร์กันต่อไปนี่เป็นใครคนหนึ่งตกรอบ พี่เฟรมก็ลุ้นนะฮะ เอาเลยครับพี่เฟรมนี่แบบไล่ลำแล้วนะฮะแล้วตอนนี้ครับ
ใครเอ่ย
ไม่ได้แล้วครับน้องโอ้น้องโอนตกรอบน้องเสื้อขาวตกรอบ
น้องปอ น อ่ะเหลือใบเดียวเหลือใบเดียว
เพิ่มกติกา
เจอกันครับ
ขยายวงนิดนึงครับก่อนส่งอ้อมหลังหนึ่งที
อ้าวถ่ายเลยเหรอ
โอ้โห
อ้อมหลังหนึ่งทีแล้วส่งต่อ
เหลือใบเดียวไหมพี่
อ่านะฮะเดี๋ยวฟังกติกาเขาไหมเนี่ยอ้อมหลังหนึ่งที แล้วส่งต่อต้องอ้อมหลังหนึ่งทีก่อนเอานะฮะ
อ่ะโปรเหลือกี่ใบคะพี่ต้น
มีหมดเหลือสองใบครับดีเจ อ้อมหลังก่อนต้องอ้อมหลังต้องอ้อมหลังต้องอ้อมหลัง ต้องอ้อมหลังนี่แหละครับโอ้
โอ้มันมากเลยพี่
ว่าพี่มีจังหวะแล้วนะคอเสื่อมอยู่
โอ้ และตอนนี้ครับสองคนนี้ตกรอบเอ้าเชิญลงจากเวทีก่อนเหลือสามคน
มีการ มีการกรี๊ดเบาๆนะ
สามคน
ใบเดียว
สามคน และตอนนี้ครับ
ไม่ได้
สามคนนี้ไม่ได้ฮะเพราะฉะนั้นนะครับสามคนนี้ตัดเหลือคนเดียวเลยครับจบจบกันเลย
เหลือแค่คนเดียวนะที่ตกรอบ
จบจบกันเลยนะครับ สามคนต้องอ้อมหลังเช่นเดียวกันสามคนต้องอ้อมหลังเช่นเดียวกันและคนที่จะชนะได้แก่ดีเจ สุด เออ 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 เออเร็วเร็วเร็วใครใครชนะใครชนะใครชนะเป็นใครชนะเป็นใครชนะ ห่างห่างกันห่างห่างกันห่างห่างกันเร็วเร็ว เอาเร็วอย่าตบกันอย่าตบกันอย่าคอมเมนต์กันสนุกสนานนี่เลยจุดโอ้ ชื่อน้องอะไรครับ แนนขอจะเป็นน้องแนนหน่อย และตอนนี้นะครับโอ้โห แนนแนน แนนโอ้ยโอ้
เฮ้ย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 
ได้ครับเดี๋ยวกันฮะเดี๋ยวกันฮะ แต่การเราบอกไว้นะครับว่าเราจะมีเราจะมีการถ่ายนะฮะรูปให้กับน้องแนนนี่เองครับช่างภาพของเราพร้อมแล้วเดี๋ยวข้างล่างใครปล่อยขึ้นมา
ภาพเป็นยังไง
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยปล่อยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวข้างล่างนะน้องข้างล่างนะ
ล่างล่างนะคะล่างข้างล่างนะคะ
ได้ได้เอาเลยฮะ
อ่า
ขอบคุณที่เฟรมมากเลยนะครับอ่าเดี๋ยวก่อนนะฮะเอาเลยฮะอ่ะพี่แนนถ่ายรูปกับน้องเฟรมเอาแบบว่าโดดเด่นบนเวทีรูปคนอื่นอยู่ข้างล่างแต่รูปเราอยู่ข้างบน
เออ
เอาเลยฮะ เอาเลย เอาเลยครับมาเอาเดี๋ยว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 เเดี๋ยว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 ถ่ายรูปก่อนเนาะ
น้องไมค์ดูดินิ่งมากเลยนะฉันเป็นแค่คนถ่ายรูป
ครับ มองกล้อง จังหวะนี้คุณยากแล้วต้องบอกตามนั้นจริงอ่ะเชิญพี่เฟรมครับแล้วก็น้องแนนนะครับขอให้
อ่ะไปยืนไปยืนตรงนี้หน่อยค่ะไปยืนตรงนี้หน่อยค่ะ
บอกเลยพี่แนนนะ กอดเลยโอ้
อ่ะ
ต่อเลยครับ
มีเสี้ยมเบาๆตัวเองทำไม่ได้ขอเสี้ยมหน่อย
โห อ่ะมองกล้องครับ มองกล้องนิดนึงครับ นี่นะฮะหนึ่ง
เอาเอาแบบสนิทหรือไม่สนิทครับ
สนิทกันเลยครับสนิทกันเลย
ขั้นไหนครับ
หนึ่งเตรียมกล้องไว้เตรียมกล้องไว้หนึ่งสองสาม Daradaily น้องเฟรม โอเคเรียบร้อยครับและนี่ครับของรางวัลที่น้องแนนจะได้ฮะนอกจากการถ่ายรูปแล้วนะครับยังมีหมวกนะฮะแล้วก็เสื้อจากอีซูซุนะฮะผงซักฟอกโปรอยู่ในนี้หมดเลยครับขอโทษที่ให้ทั้งถุงอย่างนี้นะฮะขอบคุณน้องแนนครับขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
โอ้โห
ขอบคุณมากครับ
เหนื่อย
โอ้เล่นเอา
น้องเฟรม
เล่นเอาเหนื่อยเลยนะ
แฟนคลับเยอะมาก
ใช่เป็นแบบจริงๆ
เหรอครับโอ้ขอบคุณ
เคยโดน
เลย
มากครับ
แฟนคลับแบบว่าลุมถึงแล้วแบบว่าจังหวะเราเดินแล้วมีดึงดึงดึงผิดบ้างไหม
นี่นี่แบบดึงอย่างเงี้ยดึงอย่างเงี้ยดึงอย่างเงี้ย
อ๋อ มีมีบ้างครับผมคือว่าแบบเขาให้ของผิดมาแล้วผมเดินไปไงครับแล้วก็จะทวงคืนแล้วไม่ใช่
โอ้ผิดมา
พูดเล่นครับ
นะฮะซิงเกิลของน้องเฟรม
ค่ะ
นะฮะก็ผ่านไปแล้วนะฮะเมื่อไหร่จะมีผลงานอย่างอื่นหรือว่ามีซิงเกิลใหม่ให้พวกแฟนๆคลับได้ฟังครับ
ค่ะ
ตอนนี้นะครับก็สำหรับซิงเกิลใหม่ครับผมตอนนี้มีโปรเจกต์แล้วครับผมต้องติดตามนะครับว่าจะเป็นยังไงต่อไปครับผม
นี่ฮะและสามารถติดต่อเป็นมีเว็บแฟนเพจอะไรมีไหม
อ๋อสำหรับใครที่จะติดต่อผมนะครับก็ตามนี้เลยครับศูนย์ แปด สามเฮ้ย
เฮ้ ย
ใช่
เอาเป็นเว็บไซต์ก็พอแล้วเฟรมครับ
โอเค ก็ถ้าเป็นเว็บไซต์ก็ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟรม แอฟ แปด ดอท คอม ครับผมแล้วก็จะมีตาม Twitter ครับผมตาม
ครับ
Facebook Fanpage อะไรก็
ครับ
search Google เอา
ได้
ครับผม
อ่ะนี่นะฮะหนุ่มที่น่ารักแล้วก็ร้องเพลงได้ดีมากๆเลยนะฮะจากบ้านเอฟครับขอเสียงปรบมือกับน้องเฟร
โอเคค่ะ ใช่แล้วค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ม ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ความสุขสาวอะไรไม่หมด
น่ารักจริงๆเลยนะเนี่ย
เหนื่อย เหนื่อยมากนะฮะโอ้ขอบคุณมากเดี๋ยวทีมงานช่วยเก็บให้ได้อยู่แล้วครับโอ้ขอบคุณน้องเฟรมครับโอ้ยน่ารักมาก
ทีมงาน นะคะ
นี่นะฮะถ่ายรูปกันเยี่ยมมาก
เออ
โอ้แฟนคลับเยอะจริงนะทำไมเราไม่มีแฟนคลับบ้างอะ
ไม่มีมีแต่ขับไล่
แน่ฮะ
แฟนคลับไม่มีแต่ขับไล่แต่น้องน่ารักจริงๆ
อ่ะ